สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเปลือกมะพร้าวสับกันนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ในการปลูกพืช เอาไว้คลุมหน้าดิน เอาไว้ใส่ในกระถางต้นไม้ค่ะ วัสดุที่ใช้ก็มีเปลือกมะพร้าวค่ะ ที่เราใช้กันในครัวเรือนนะคะ เศษที่เหลือๆก็นำมาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม คืนค่ะ แล้วก็หมั่นเปลี่ยนน้ำทุกวันด้วยนะคะ สาเหตุที่ต้องแช่น้ำไว้ก็เพื่อเป็นการล้างสารพิษค่ะ เพราะว่าในเปลือกมะพร้าวจะมีสารแทนนิน ซึ่งสารแทนนินนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้ต้นไม้ของเราไม่เจริญงอกงาม ทำให้ใบเหลือง แล้วก็แคระแกนค่ะ ซึ่งการนำเปลือกมะพร้าวของเราไปแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ก็จะช่วยให้ชะล้างสารแทนนินออกไปค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเปลือกมะพร้าวที่ได้แล้วมาสับค่ะ อันดับแรกนะคะนำเปลือกมะพร้าวเนี่ยนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ มาแยกออกเป็นชิ้นขนาดพอดีค่ะ ประมาณขนาดนี้นะคะ หรือใครนะคะจะเอามาสับก่อนที่จะไปแช่น้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลย ส่วนสาเหตุที่แอดเอาเปลือกมะพร้าวไปแช่น้ำก่อนที่จะสับนะคะ ก็เพราะว่าเปลือกมะพร้าวมันจะนุ่มขึ้นค่ะ เวลาเราแบ่งชิ้นมะพร้าวออกมาเป็นซีกๆแบบนี้นะคะ มันจะเจ็บมือน้อยกว่านะคะ เพราะว่าถ้ายังไม่แช่เนี่ยเปลือกมะพร้าวมันก็จะมีความแข็งเนาะ แล้วก็บริเวณตรงเปลือกเนี้ยมันก็มีความคมด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะบาดมือเราก็ได้ ถ้าใครที่บ้านไม่มีเปลือกมะพร้าวแบบนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อตามร้านขายต้นไม้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าบ้านใครพอมีเปลือกมะพร้าวแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนนิยมปลูกต้นไม้มากขึ้นนะคะ แล้วต้นไม้เนี่ยก็มีราคาสูงขึ้นนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นวัสดุที่ใช้ปลูกพืชเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่าบางอย่างมันก็สามารถหาได้ในบ้านเราและเมื่อเราฉีกเปลือกมะพร้าวนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วัสดุต่อไปที่ต้องใช้นั่นก็คือนี่ค่ะ กรรไกรตัดกิ่งค่ะ เพื่อนำมาตัดเปลือกมะพร้าวนะคะ ให้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ มันก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็ทุ่นกำลังเราด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกรรไกรตัดกิ่งแบบนี้นะคะ ก็ใช้วิธีสับแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าสับก็ต้องใช้มีดที่มีความคมมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราขอใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วกันนะคะ ใช้เป็นกรรไกรตัดกิ่งค่ะ เลือกขนาดให้พอดีนะคะ ถ้ามันหนาไปก็สามารถฉีกออกได้นะคะ ให้ได้ขนาดที่พอดี ค่ะและนี่นะคะก็คือเปลือกมะพร้าวสับที่เราทำได้นะคะ นี่เลย ส่วนกองที่เหลือนี้นะคะ ด้านข้างนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วแล้วแสงจะหมดแล้วนะคะ ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่เลย ก็เป็นการลดต้นทุนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ ว่าจะไปซื้อเปลือกมะพร้าวสับที่ไหนเอามาปลูกต้นไม้นะคะ ก็อยากให้มองดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ถ้ามีเปลือกมะพร้าวเหลือแบบนี้นะคะ ก็ให้ทำตามวิธีที่บอกได้เลยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครไม่มีเปลือกมะพร้าวนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านต้นไม้นะคะ ส่วนเปลือกมะพร้าวสับนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะคะ แต่อย่างน้อยนะคะ ก็ช่วยรักษาความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มอากาศให้กับดินด้วยค่ะทำให้ดินมีคุณภาพดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ต้นไม้เจริญงอกงามได้ดีขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Oh no!